เรามาทำการทดสอบกันนะครับ ตอนนี้เราใช้ชีวิตประจำวันปกติเลยนะครับ เดินไปมาอยู่ในที่สาธารณะในภาพเนี้ยมัน crop นะครับ ความจริงเราจะเห็นกว้างกว่านี้ แต่มันก็ยังไม่กว้างเท่าตาจริง ๆ ของเรา แล้วพอเราเดินไปไกลๆ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาครับว่าเดินไกลไปแล้วนะ หยุดก่อนเดินไกลไปแล้วนะ อารมณ์ประมาณนั้นครับ แล้วก็หันมาเห็นตู้เต่าบินไม่ได้โฆษณาแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เขาไม่ได้จ่าย ผมจ่ายให้เขาทุกบาท เมื่อกี้มันทะลุตู้ไปไง เราเอามือไปจิ้มไม่ได้ เราก็ใช้นิ้วเป็น cursor แล้วก็ไปปิดแทนนะครับ ความรู้สึกใช้งานได้ประมาณหนึ่งครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ไปในที่ที่อันตรายนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มองเห็นเท่าตาเราจริง เดี๋ยวไปสะดุดล้มไปเจอรถเจออะไรอันตรายนะครับ ด้วยความที่มันเห็นชัดซะเหลือเกินว่าเรากำลังใส่แว่น Meta Quest 3 อยู่ สะดุดตาเกินใช้ได้แต่ไม่กล้าใช้ เราสามารถหยิบจับได้แต่ที่เห็นผมใช้มือเดียวนะเพราะว่าอีกมือหนึ่งเราถือ GoPro อยู่ ไม่งั้นเราก็ใช้ 2 มือได้ปกติเลย